โบว์ แวนด้าเผยพฤติกรรมอันดีงามของน้องมะลิที่มีต่อคุณยาย เป็นอีกหนึ่งลูกของดาราคนดังในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามเป็นจำนวนมากอย่างน้องมะลิลูกสาวของโบว์ แวนด้าและปอทฤษฎี โดยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพัฒนาการที่ดีของน้องมะลิผ่านอินสตาแกรมแม่โบอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดแม่โบได้โพสต์ภาพน้องมะลิเดินห้างแล้วจูงมือคุณยาย พร้อมเล่าเหตุการณ์ในภาพนี้ว่าในวันที่คุณยายเดินได้ช้าและค่อยๆเดิน มีลิงน้อยมาช่วยดูแลแทนแม่ในบางเวลา ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างเอ็นดูมากขึ้น เข้ามาชื่นชมน้องมะลิเป็นจำนวนมาก และชื่นชมแม่โบที่สอนลูกมาดีมาก ปรบมือให้เลยจ้า